นอกจากคะแนนสอบแล้ว Portfolio และ Interview มีผลสำหรับ BBA NextGen มาก ๆ ค่ะ และในปีหนูนะคะ เขาจะให้เลือกลงผลงานโดดเด่นแค่ สี่ ชิ้นค่ะ เราลงทุกผลงานไม่ได้ BBA CU NextGen อยากจะบอกว่าคำถามค่อนข้างโหดค่ะ และบรรยากาศก็ค่อนข้างตรึงเครียดประมาณหนึ่ง ก่อนหน้านี้คือหนูแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย คิดลบไปก่อนกลัวว่าไม่ได้ แต่หลังจากเรียนกับพี่ๆเขาแบบ genuine มากๆ แล้วก็ supportive ทำให้หนูแบบ confidence boosted เลย แล้วก็หนูก็จะได้เรียนรู้แบบแนวคำถาม และรู้วิธีการตอบที่ถูกต้อง และสอนสูตรการตอบคำถามยากๆ พวกนั้นให้ฟัง นอกจากการเรียนพี่สร้อยพี่สอนก็มี mock interview ด้วยค่ะ อยากจะบอกว่า mock interview คือสิ่งที่แบบสำคัญมาก ๆ เพราะว่ามันได้ prepare หนูบรรยากาศคล้ายๆกับตอนสัมภาษณ์จริง พี่เขาเก็งคำถามได้แบบดีมากแล้วก็แบบเก่งมาก ๆ เลยค่ะ นอกจากนี้อยากจะบอกว่าหนูได้ไป boot camp เพื่อปลุกไฟด้วยค่ะ อยากบอกเลยนะคะว่าเพื่อนคนแรก ๆ ของหนูในคณะมาจาก boot camp พี่สร้อยพี่สอน มัน cozy heal ใจหนูมากคือแบบหนูใจฟูเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิงกันเลิกพัฒนาพิพัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าอัลเล เคยเรียนอยู่โรงเรียนสารสาสน์เอกตรา และตอนนี้อยู่คณะ BBA CU ค่ะ สาเหตุที่หนูเลือกเรียนต่อ BBA CU นะคะ ก็เพราะว่าอย่างแรกหนูสนใจด้านธุรกิจอยู่แล้ว ครอบครัวก็มีธุรกิจส่วนตัว และตอนเด็กๆ หนูมีความฝันอยากจะเป็น ซี อี โอ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือหนูเป็น all rounder ค่ะ ก็คือเก่งรอบด้าน ชอบทำกิจกรรมมาก ๆ ค่ะ ชอบไปแข่งพูดสุนทรพจน์ presentation ส่วนวิชาการก็ไม่ทิ้งเหมือนกัน ต่อมาก็ได้รับโอกาสในการแข่งเคส และรู้สึกว่ามันสนุกมาก ๆ เพราะว่ามันท้าทาย ได้คิด solution ได้พัฒนา skill problem solving เป็นเหมือนจุดที่หนูรู้ตัวว่าอยากจะไปต่อด้านธุรกิจค่ะ ต่อมานะคะก็คือได้ไป CU Open House อย่างแรกคือได้เห็นเนื้อหาการเรียน และรู้สึกว่ามันเข้ากับตัวหนูมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือ activity เห็นว่า BBA CU มี clubs เยอะมาก ๆ และมี activity เยอะมาก ๆ เหมือนกัน การที่ได้ทำงาน hands on นะคะ หนูรู้เลยว่ามันจะสามารถพัฒนา soft skill แล้วก็ refine hard skill ของหนูได้ค่ะ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมาก ๆ ตอนทำงาน สาเหตุสุดท้ายนะคะก็คือ ranking หนูเห็นว่า BBA CU ติด top หนึ่งใน สาม ของประเทศไทยตลอดเลย ก็นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่หนูเลือก BBA CU ค่ะ แล้ว BBA NextGen สามารถยื่นคะแนนอะไรได้บ้าง คะแนนสอบวัดระดับภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถยื่น TOEFL IELTS กับ CU-TEP and Speaking ได้ แต่ว่าหนูแนะนำ IELTS ค่ะ ต้องได้คะแนนมากกว่า หกจุดห้า overall ส่วนคะแนนรวมของการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษและความถนัดทางคณิตศาสตร์ ก็สามารถยื่น CU-AT หรือ SAT ได้ ซึ่งหนูแนะนำ SAT ค่ะ และต้องได้คะแนนรวมมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ นอกจากคะแนนสอบแล้ว Portfolio และ Interview มีผลสำหรับ BBA NextGen มาก ๆ ค่ะ อย่างแรกเริ่มด้วยพอร์ตเลย คือเราต้องมีผลงานทางด้านวิชาการในระดับชาติหรือนานาชาติ ในด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ธุรกิจ หรือการสื่อสาร ซึ่งอเลก็จะแนะนำผลงานทางด้านธุรกิจ และในปีหนูนะคะ เขาจะให้เลือกลงผลงานโดดเด่นแค่ สี่ ชิ้นค่ะ เราลงทุกผลงานไม่ได้ ผลงานรางวัลโดดเด่นทางด้านระดับชาติหรือนานาชาติ ลงได้แค่ สอง ชิ้น และผลงานด้านกิจกรรมหรือ local contest เป็นการแข่งขันระดับภูมิภาคเล็กๆ ได้อีก สอง ชิ้นค่ะ ถ้าเกินปุ๊บโดนตัดสิทธิ์เลย และผลงานพวกนี้ต้องมีอายุไม่เกิน สาม ปี แปลว่าต้องเป็นผลงานช่วงมปลายเท่านั้น และนอกจาก portfolio นะคะ ก็จะต้องส่ง submit วิดีโอ resume และวิดีโอ essay ค่ะ ก็คือเป็นวิดีโอภาษาอังกฤษความยาวไม่เกิน สาม นาที
เริ่มด้วยวิดีโอเรซูเม่ค่ะ ก็คือเป็นวิดีโอเกี่ยวกับตัวเรา เราต้องเล่าประวัติที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเรา เป้าหมายทางด้านธุรกิจ ทักษะของเรา ประสบการณ์
ที่สอดคล้องเกี่ยวกับ
portfolio ค่ะ และวิดีโออีกอันหนึ่งก็คือวิดีโอ essay จะ feel แนวๆเหมือนพูดสุนทรพจน์ พูด speech ค่ะ เพราะเขาก็จะให้หัวข้อมา
แล้วเราก็ต้อง
พูดตามหัวข้อนั้น ซึ่งหัวข้อที่หนูได้นะคะ ก็คือเป็นหัวข้อทักษะหรือความรู้อะไรที่เราคิดว่าสำคัญในการช่วยให้เราประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจที่มี เอ ไอ เป็นแรงผลักดันค่ะ และ บี บี เอ จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาเหล่านี้ยังไง
เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ถ้าเราได้มากกว่า เจ็ดสิบ ปุ๊บ เราก็จะผ่านเข้ารอบไปรอบ interview ได้เลย ส่วนในรอบ interview ก็จะมีเกณฑ์คะแนนออกมาค่ะ ซึ่งผลคะแนนตัดสินเขาก็จะเอาเรียงคนที่ได้ สิบ อันดับแรก ก็จะได้รับคัดเลือกเข้า BBA CU ค่ะ หนูมาเจอพวกพี่ๆได้ยังไง และทำไมถึงตัดสินใจเรียนกับพี่ๆ ก่อนหน้านี้ก็ดูอยู่หลายที่ค่ะ แต่ว่าหนูก็มี factors ในการตัดสินใจว่าจะเรียนที่ไหนเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือเนื้อหาการสอนค่ะ เนื้อหาที่พี่ๆสอนครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่ความรู้ทางด้านธุรกิจ background ต่างๆ ที่เป็นข่าวทั่วไปเป็นความรู้รอบตัว สอนเรื่อง tips and tricks เทคนิค detail ต่างๆ ในการสัมภาษณ์ค่ะ อีก factor หนึ่งก็คือห้องเรียน บรรยากาศตรง vibe หนูมากๆ รุ่นพี่ของหนูก็เคยเรียนกับพี่สร้อยพี่สอน และติดด้วย รวมถึงรุ่นก่อนๆ หนูดูรีวิวมาก็คือติดเยอะมาก เลยตัดสินใจเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนค่ะ ต่อมาเรามาที่ tips and tricks แล้วก็ techniques ในการทำพอร์ตให้สอบติดค่ะ อย่างแรกเลยคือหนูขอให้มีรางวัลโดดเด่นอย่างน้อย สอง ชิ้นค่ะ และขอให้อย่างน้อยติด หนึ่ง ใน สาม หนูก็จะแนะนำให้ทำกิจกรรมเยอะๆ ไปแข่งเยอะๆ ถึงแม้จะภายในภายนอกโรงเรียน ไปแข่งบวกเลข ไปแข่งพูดสุนทรพจน์ pitching นวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ อะไรก็ตามแข่ง business แข่งเคสก็ยิ่งดีเลยค่ะ อยากจะให้พอร์ตมีความเป็นตัวเองสูงค่ะ ยกตัวอย่างคือหนูเป็นคนที่ชอบ presentation มาก ๆ ก็เลยเน้นผลงานด้านไปแข่ง speech แข่งสุนทรพจน์ อีกผลงานหนึ่งที่หนูว่าเท่เหมือนกัน ก็คือการลงมือทำ Demi Company หรือเป็นการทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็โชว์ให้เห็นว่าเนี่ยเรามีทักษะทางธุรกิจ เพราะว่าเราเคยทำมาแล้ว และจุดประสงค์ที่หนูอยากให้ทำกิจกรรมและแข่งเยอะๆ เพราะว่าเราอยากโชว์กรรมการว่าเรามี growth mindset ค่ะ เป็นคนที่ไม่กลัว failure และคว้าทุกโอกาส ถึงแม้เราจะไม่ชนะก็ตาม อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เน้นคืออยากให้ทุกผลงาน connect กับตัวเราค่ะ อยากให้เราให้ค่ากับทุกผลงานที่เราทำ และในช่วงเวลาที่หนูกำลังทำพอร์ตนะคะ พี่ๆก็ช่วยให้คำแนะนำเรื่องพอร์ตหนูด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วหนูก็จะส่งมาให้พี่ๆตรวจให้คอมเมนต์ให้ feedback พี่ๆเขาก็จะคอยเหมือนกับตบๆขัดเกลาให้มันลงล็อกแล้วก็ reach perfection ค่ะ มันก็จะทำให้หนูแบบ relief แล้วก็โล่งใจตอนที่พี่ๆเขาให้ approval ว่าอ่ะดีแล้ว แล้วก็มันก็จะแบบเพิ่มความมั่นใจหนูมากๆ เรื่องของพอร์ตหนูค่ะ ต่อมามาดูบรรยากาศช่วงเรียน interview กับพวกพี่ๆกันค่ะ ก่อนเรียนอยากจะบอกว่าหนูแอบกังวลนิดหน่อย เพราะว่ามันเรียนแบบกลุ่ม กลัวว่าหนูตามไม่ทันแล้วมันก็จะไม่คุ้มค่าเรียนค่ะ แต่อยากจะบอกเลยว่าหลังจากเรียนปุ๊บคุ้มค่ะ เพราะว่าอย่างแรกคือบรรยากาศห้อง positive มาก ๆ ซึ่ง effective สนุกด้วยแล้วก็เข้าใจง่าย อีกอย่างหนึ่งที่หนูประทับใจก็คือความรู้ทางธุรกิจ background knowledge ต่างๆ ทาง business นะคะมันละเอียดมาก ๆ ได้ใช้ข้อมูลที่เรียนมาจากพี่ ๆ ไปสัมภาษณ์ด้วย การที่ได้เรียนแบบกลุ่มอะค่ะ คิดว่ามันเป็น inspiration ที่เราจะได้เรียนรู้จากแบบคำตอบของเขาเหมือนกัน ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบเหมือนกัน คือการได้ฝึก interview จริง ๆ ในห้องเรียนค่ะ ก็คือเขาก็จะแยกเป็นกลุ่มย่อย แล้วพี่ๆเขาก็จะสอน แล้วก็ให้ individual feedback หนูว่ามันดีมากๆ แล้วก็ useful ค่ะ พัฒนาการของหนูหลังจากเรียน interview กับพวกพี่ๆนะคะ คือมันเพิ่มความมั่นใจหนูมากๆ ก่อนหน้านี้คือหนูแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย คิดลบไปก่อนกลัวว่าไม่ได้ แต่ หลังจากเรียนกับพี่ๆเขาแบบ genuine มากๆ แล้วก็ supportive ทำให้หนูแบบ confidence boosted เลย แล้วก็หนูก็จะได้เรียนรู้แบบแนวคำถาม และรู้วิธีการตอบที่ถูกต้อง และสอนสูตรการตอบคำถามยากๆ พวกนั้นให้ปัง นอกจากการเรียนพี่สร้อยพี่สอนก็มี mock interview ด้วยค่ะ อยากจะบอกว่า mock interview คือสิ่งที่แบบสำคัญมากๆ เพราะว่ามันได้ prepare หนูบรรยากาศคล้ายๆกับตอนสัมภาษณ์จริง พี่เขาเก็งคำถามได้แบบดีมากแล้วก็แบบเก่งมากๆเลยค่ะ พี่เขาก็ให้แบบ feedback หนูด้วย อย่างเช่นแบบเออบางทีหนูก็พูดเร็วเกินไป คือมันลดความตื่นเต้นของหนูตอนที่สัมภาษณ์จริง แล้วมันทำให้หนูมีสติมากขึ้น นอกจากนี้อยากจะบอกว่าหนูได้ไป boot camp เพื่อปลุกไฟด้วยค่ะ พวกพี่ๆเขาก็จะเชิญรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่เคยเรียนกับพี่ๆ นอกจากนี้พี่ๆเขาก็ได้สอน tips and tricks เล็กๆ น้อยๆ เพิ่มเติมเป็น small details ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์รอบจริงค่ะ อยากบอกเลยนะคะว่าเพื่อนคนแรกๆของหนูในคณะมาจาก boot camp พี่สร้อยพี่สอน เห็นได้เลยว่าพี่เขาตั้งใจทำ boot camp มากๆ มัน cozy heal ใจหนูมาก คือแบบหนูใจฟูเลย แล้ววันสัมภาษณ์จริงเป็นยังไง คืออยากจะบอกว่าตอนนั้นน่ะแอบตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ว่าส่วนตัวหนูก็รู้สึกว่าหนูเตรียมตัวมาดีแล้ว ก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น พร้อมลุยแล้ว whatever happens คือทำดีที่สุด BBA CU NextGen อยากจะบอกว่าคำถามค่อนข้างโหดค่ะ เขาจะไม่มีคำถามตายตัว เขาจะถามตามพอร์ตของเราเลย และบรรยากาศก็ค่อนข้างตรึงเครียดประมาณหนึ่ง อยากจะบอกเลยไม่ต้องกลัวค่ะ ถึงแม้บรรยากาศจะเครียดยังไง ไม่ต้องกลัวแค่เป็นตัวตัวเอง
คำถามแรกคือเขาจะถามให้เราแนะนำตัว เล่าประวัติทักษะเป้าหมายธุรกิจของเรา ครอบครัวเราเป็นยังไง ซึ่งหนูก็ได้เล่าเรื่องธุรกิจครอบครัวค่ะ แล้วเขาก็ถามเจาะต่อเลยทำไมคุณคิดว่าธุรกิจครอบครัวคุณกำลังโดนเทคโนโลยีทดแทน
โห โหดจริง
เราก็ต้องรู้ข้อมูลแบบแม่นประมาณหนึ่งถึงจะตอบได้ ก็คือต้องเตรียมตัวดีๆเลยค่ะ ต่อมาคำถามที่ สอง เขาก็ถามว่านอกจากธุรกิจครอบครัว คุณมีไอเดียธุรกิจใหม่ๆไหม ซึ่งอันนี้เขาก็อยากให้เราวิเคราะห์เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็อยากให้เราให้เหตุผลว่า เออทำไมคุณคิดว่าธุรกิจ
ไอเดียเนี้ยทำไมมันดี อันเนี้ยคือเขาอยากจะ
เห็น passion ของเรา เพราะว่าเขามีคะแนน passion ด้วยค่ะ
หนูอะค่ะ เข้ารอบสัมภาษณ์พร้อมกับเพื่อนๆของหนู แล้วเขาก็จำได้กรรมการจำได้ว่าอ๋อหนูมาเป็นแก๊ง ใช่เขาก็เลยถามว่า เรามีที่นั่งให้คุณแค่ที่เดียว เราจะให้ติดแค่คนเดียว คุณจะเลือกใคร คืออยากจะบอกว่าคำถามแบบนี้ไม่ต้องคิดมาก แค่ตอบให้มั่นใจ ซึ่งหนูก็จะตอบว่าแบบตัวเอง <laughs> หนูควรที่จะผ่านเข้ารอบ ควรที่จะติดเพราะว่าเหตุผลนู่นนี่นั้น และตอนจบนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็บอกลากับกรรมการ ใช่ เราข้ามกันมาที่วันประกาศผลกัน วันที่ประกาศผลคือวันที่เครียดมากๆ คือทั้งวันนะคะก็คือแบบนั่งจ้องอยู่แต่โทรศัพท์ คือแบบมือสั่นมาก ตอนที่แบบเขาส่งอีเมลมาว่า เอ้ย ผลประกาศออกแล้วนะ แล้วพอเปิดมันบอกว่าเห็นคำแรกที่เห็นคือ congratulations ตอนนั้นเรียนอยู่ หนูก็โดดออกมาจากที่นั่งตัวเองแล้วก็แบบกรี๊ดแล้วก็แบบวิ่งรอบห้องเลยค่ะ คือมันวุ่นวายมาก แต่ว่าอยากจะบอกตอนนั้นอะรู้สึกภูมิใจมากจนแบบร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่าความพยายามของหนูอะหนูเตรียมพอร์ตมาประมาณแบบ สาม ปีล่วงหน้า ความพยายามหนูอะมันสำเร็จแล้ว สิ่งที่หนูอยากจะฝากน้องๆทุกคนไว้นะคะ ก็คือมั่นใจในตัวเองไว้ก่อน เพราะจุดเริ่มต้นทุกอย่างมันเริ่มด้วยที่ mindset ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง mindset อย่างเดียวก็ไม่พอนะคะ คือการมีวินัย เราต้องขยัน ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยากจะทำอะไร เราเริ่มเลย เราไม่ต้องรอ ไม่งั้นเราจะ regret สู้ๆ ฮึบไว้อีกนิดเดียว โค้งสุดท้ายแล้ว อย่ายอมแพ้นะ อัลเลเป็นกำลังใจค่ะ และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่หนูอยากจะฝากให้พี่ๆทุกคนเลย ช่วงเวลาที่หนูได้อยู่ แล้วก็เรียนกับพวกพี่ๆ พี่สร้อยพี่สอนและ staff ทุกคนนะคะ อยากบอกว่ามัน empowering มากๆ มัน inspire หนูมากๆ หนูอยู่กับพวกพี่ๆ แล้วหนูแบบ happy มากๆ เลยค่ะ หนูขอบคุณพี่ๆ มากๆ ที่ unlock the best version ของหนู Words cannot describe จริงๆ how grateful I am ถ้าน้องๆ คนไหนอยากจะเหมือนกับมีคำถามเพิ่มเติมก็มาทักใน ไอ จี ได้นะคะ i a l e p และสุดท้ายนี้อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่ารักนะคะ Love you always. ช่วงเวลาก่อนที่หนูสัมภาษณ์ หนูฮีลใจตัวเองยังไง เพราะหนูเข้าใจเลยก่อนที่สัมภาษณ์จริง มันจะกดดัน มันจะเครียด มันจะตื่นเต้นทุกอย่างเลย เราไม่สามารถลบความรู้สึกนี้ได้ แต่เราสามารถบริหารจัดการมันได้ ให้เราคิดว่าผลจะเป็นยังไง ไม่เป็นไร ขอให้เราทำดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องเตรียมตัว preparation คือสำคัญสุด ยิ่งหนูเตรียมตัว ยิ่งหนูแบบพร้อมอะ่ะ มันจะยิ่งตื่นเต้นน้อยลง เพราะว่า เออ เราพร้อมทุกอย่างแล้ว we got nothing to lose. Spend time ใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆ เพราะว่ามันเป็น safe zone สำหรับหลายๆ คน มันเป็นการทำสมาธิ แล้วก็ทำให้เราตั้งสติไว้ก่อน